สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ป้ามาเข้าสวน พร้อมกับจะถ่ายบรรยากาศหลังฝนตกเด้อค่ะ นี่คือป้าเข้าสวนตอนที่ฝนตกแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ที่ป้ามาถ่ายนะคะ คือสวนพุทราของเฮาใบจะเหี่ยวแล้วค่ะ ใบเริ่มจะเหี่ยวแห้งแล้ว แต่พอดีเมื่อคืนนี้มีฝนตกลงมาจ้ะ มีฝนตกลงมาเฮ็ดให้สวนพุทราของเฮาได้รับน้ำชุ่มชื้นขึ้นมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ป้าจะเล่าถึงปัญหาของแมลงวันทองนะคะ ปัญหาของแมลงวันทอง ตอนนี้คือป้าเจอปัญหาแล้วค่ะ คือพุทราของป้าเป็นหนอนเด้อค่ะ สำหรับช่วงนี้ พุทราเป็นหนอนเพราะป้าก็เล่าตลอดนะคะ คือป้าบ่ได้ฉีดยากำจัดแมลงวันนะคะ ป้าบ่ได้ฉีดยากำจัดแมลงวัน ป้าใส่เฉพาะสารล่อค่ะ ป้าพาไปเบิ่งต้นอื่น ป้าใส่เฉพาะสารล่อ แต่แมลงวันทองกับเขาในสารล่อเฮาดีเด้อค่ะ เขาในขวดกับดักเฮาดีอยู่ กะในสวนกะบ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็นจ้ะ ป้ากะเลยใส่เฉพาะสารล่อ ผลก็ปรากฏว่าบ่ได้ผลค่ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาจะใส่เฉพาะสารล่อ ล่อในสวนนะคะสำหรับผู้ที่ปลูกใหม่นะคะ ป้าก็จะเล่าสู่ฟังเลยว่า ถ้าจะเอาเฉพาะสารล่อแมลงวันทองนะคะ ถึงจะล่อได้หลายล่อได้ดีนะคะ แต่ก็บ่สามารถแก้ปัญหาหนอนของแมลงวันทองได้เด้อค่ะเราต้องกำจัดเพิ่มอีก อย่างเช่นว่าจะฉีดหรือจะล้อมนะคะ แต่ป้าก็จะลองฉีดก่อนหรือเพื่อนๆมีวิธีจั่งใดที่สามารถกำจัดแมลงวันทองได้อีกก็เฮ็ดเพิ่มเลยเด้อค่ะ จะมาอาศัยเฉพาะสารล่อนี่ คงบ่ได้เด้อค่ะ จะอาศัยเฉพาะสารล่อบ่ได้แล้วค่ะ ถึงจะล่อได้หลายนะคะ ต้องซอยกันอีกหลายวิธีอีกวิธีค่ะ จะมาใช้เฉพาะวิธีสารล่อบ่ได้จ้า ค่ะ พุทราของเขาก็ดกขึ้นนะคะ เรื่องดกเรื่องดูแลต้นดูแลผลนี่เขาก็พอผ่านไปได้อยู่จ้า แต่ก็จะมาติดเรื่องของหนอน เรื่องของแมลงวันทอง ต้องดูแลการกำจัดแมลงวันต้องเพิ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ ป้าก็ ลองนะคะลองว่าถ้าเฮาใส่เฉพาะสารล่อทั้งที่เฮาก็บ่ค่อยเห็นตัวแมลงวันนะคะ จะเป็นจั่งใดป้าก็ทดลองเบิ่งแล้ว คือบ่ได้ผลจ้า ถ้าผู้ใดคิดจะปลูกหรือกำลังปลูกนะคะ ต้อง ดูแลให้ดี สำหรับเรื่องหนอนเรื่องแมลงวันทอง ส่วนเรื่องผลพุทราต้นพุทราจะดูแลบ่ยากเนาะค่ะ การให้ปุ๋ยใส่ปุ๋ย จะ ยากเฉพาะเรื่องหนอนจ้า ป้าใส่สารล่อรอบๆสวนนะคะ ที่บอกว่าบ่ได้ผล แต่ก็เคยมีคนนะคะที่เพิ่นปลูกเพิ่นเคยเล่าสู่ป้าฟังว่า เราต้อง แขวนสารล่อนะใส่กับต้นพุทราเลยนะคะแต่วิธีนี้ป้าบ่ได้ลองนะจ้ะ วิธีว่าจะเอาสารล่อใส่ใน ขวดนี่แขวนทุกต้นนี่ป้ายังบ่ได้ลองจ้ะป้าลองเฉพาะ สารล่อที่เอาใส่ กับ รอบๆสวนนะคะ ใส่รอบๆสวน คือป้า เฮ็ดแบบนั้นนะคะแต่แบบใส่ทุกต้นนี่ป้ายังบ่ทันได้ลองจ้ะ จังใดป้าก็ขอแนะนำว่า ถ้าเฮา ปลูกนะคะเฮาปลูกจังใดก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับหนอนแมลงวันทองจ้า เพราะว่าเฮ็ดให้ พุทราเฮาเสียหายเลยเด้อค่ะแต่สำหรับปีนี้ป้าก็เสียหายไปแล้วเด้อค่ะเสียหายไปแล้ว สำหรับแมลงวันทองเพราะป้าบ่ได้ฉีดนะคะ ป้าจะเริ่มฉีดบ่ฮู้ว่าจะทันบ่นะคะสำหรับช่วงนี้ จะทันบ่นะคะผลพุทราของป้าที่เหลืองๆช่วงนี้นะคะ คือเสียหายไปแล้วจ้า บ่ได้ผลแล้วนะคะ ผลก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นมี หนอนเข้ามานะคะ นี่ล่ะ ที่ป้าบอกว่าถ้าป้าเฮ็ดบางเทื่อก็ อาจจะพลาดนะคะเพื่อนๆ อันใดที่ป้าเฮ็ดแล้วบ่ค่อยดีเพื่อนๆก็จะไปปรับปรุงใส่เด้อค่ะ พุทรารุ่นนี้รุ่นที่เหลืองๆนี่คือถือว่าบ่ได้ผลแล้วจ้า ต้องเพิ่มการดูแลค่ะ ใช้เฉพาะ สารล่อรอบสวนไม่ได้จ้า ใช้สารล่อรอบสวนไม่ได้แต่ สำหรับการใส่ขวดแขวนทุกต้นนี่ ก็บ่แน่ใจนะคะ ว่าจะได้ผลซ้ำใด คลิปนี้ป้าก็จะคุยกับเพื่อนๆถึงเรื่อง หนอนแมลงวันทองนะคะ สำหรับคนที่ จะปลูกแล้วก็อยากจะใส่เฉพาะสารหล่อนะคะ ก็จะเล่าสู่ฟังว่าจั่งใดก็ขอให้ดูแลเพิ่มเติมจากสารหล่อด้วยค่ะ เพราะก็ถ้าให้เพื่อนๆเบิ่งก็คงจะเห็นนะคะ ความดก แล้วก็ การดูแลต่างๆนี่ จะบ่ยากค่ะ จะยากในการดูแล หนอนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชม เดี๋ยวจั่งใด เราจั่งมาหาความรู้กันในคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าจะ เฮ็ดไปแบบใดนะคะ จะได้ผลผลิตที่ดี เพราะ จะดูแลให้ดีที่บ่ได้กางมุ้งนะคะ ถ้ากางมุ้งก็จะเป็นงานที่ใหญ่ค่ะ ก็จะมีปัญหาเวลาเฮา ฝนตกนะคะ ฝนตกลมมาก็จะเฮ็ดให้เฮา ดูแลมุ้งนะคะยาก เพื่อนๆก็คงจะ มีปัญหาตรงนั้นคือกันสำหรับ มูลค่านะคะ การซื้อ ของมุ้ง ก็จะบ่ได้แพงเท่าใด แต่จะมายากการที่เฮาจะมากางนะคะ มากางไต่เสา เอาขึ้นเอาลงนะคะ ก็จะยากหลายเทื่อสำหรับการ กางมุ้งนะคะ ก็จะหาวิธีอื่นที่บ่ได้กางมุ้งไปก่อนนะคะ ว่าจะได้ผลส่ำใด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ